รีวิวเปลี่ยนบัญชีธุรกิจใหม่ใน Etsy นะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่นTanyaปั้นแบรนด์เสื้อผ้าให้ Go Inter วันนี้พี่องุ่นจะมาพูดถึงการเข้าไปเปลี่ยนบัญชีธุรกิจค่ะ ใน Etsy นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะพี่องุ่นไป สมัครกับ PayPal เรียบร้อยแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะสมัครเป็นบัญชีธุรกิจอะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนบน Etsy เพราะว่าปีที่แล้วมันมียอดขายเข้ามาทุกวันเนาะก็กลัวจะเกิดการค้าขายสะดุดอะไรเงี้ย ก็เลยมาเปลี่ยนมกราเมื่อวันที่ 9 มกรานี้เองนะคะ ก็ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเนาะวิธีเปลี่ยนง่ายๆมากเลยค่ะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ ให้เราเข้าไปใน PayPal นะคะ แล้วก็ใช้ ใส่อีเมลแล้วก็ password ที่เราสมัครบัญชีธุรกิจใน PayPal ไว้นะคะ พอเข้าไปปุ๊บจะเป็นหน้าหลักของเขาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ ให้เข้าไปกดตรงคำว่าชำระและรับชำระเงินค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีสอง option ให้ทำนะคะ สิ่งที่ต้องทำสองอย่างก็คือ เชื่อมโยงธนาคารใหม่ กับอันที่สองคือเชื่อมโยงบัตรใหม่นะคะ ซึ่งเชื่อมโยงธนาคารใหม่เนี่ยก็เข้าไปใส่เลขเลยค่ะ แล้วก็ชื่อบัญชีธุรกิจนะคะ ก็ เราเอา ธนาคารที่เราไป ผูกไว้อะค่ะไปสมัครไว้เป็นบัญชีธุรกิจกับ PayPal อย่างของพี่องุ่นเป็นของแบงก์กสิกรไทยนะคะ เป็นรูปแบบบริษัทเนาะก็เอาเลข ที่บัญชีอันนั้นนะคะไปใส่ไว้ ใช่ไหมคะเพื่อเอาไว้รับเงินแหละ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าใช่ชื่อบัญชีนี้ไหมเราก็กดโอเคนะคะ เสร็จแล้วก็กดยอมรับแล้วก็เชื่อมโยงนะ ซึ่งขั้นตอนนี้การเชื่อมโยงธนาคารใหม่เนี่ยเขาจะส่งตัวเลขมาให้2ตัวเลขนะคะ เพื่อให้เรามากรอก ในอันนี้ค่ะ แต่ว่ามันใช้เวลา 3-5 วัน โอเคไม่เป็นไร เราก็ เลยไปทำอันนี้เลยค่ะ เชื่อมโยงบัตรใหม่นะคะ บัตรเนี้ยก็สามารถใช้ได้ทั้งบัตรเดบิตและบัตรเครดิตนะคะ ของพี่องุ่นใช้บัตรเครดิตค่ะ ก็กดเลขบัตรเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเอาไว้จ่ายพวกค่าธรรมเนียมต่างๆ เวลา Etsy เก็บเงินเรามาก็เราก็ไว้จ่ายเนาะไอ้ตัวเนี้ย ก็เขาให้ใส่ประเภทของบัตรก็เป็นบัตรเครดิตใช่ปะ แล้วก็วันหมดอายุใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็กด ยอมรับอะค่ะกดโอเคค่ะ เชื่อมโยงบัตรใหม่เสร็จนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะก็ไม่ต้องกลับไปทำ เชื่อมโยงธนาคารใหม่แล้วนะคะ ก็คืออันใดอันหนึ่งให้สำเร็จก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็อันนี้คือเชื่อมโยงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะจะเป็นการ เอา Account ของ PayPal อันนี้ค่ะ Account ใหม่ คือบัญชีธุรกิจอันใหม่เนี่ย ไปใส่ใน Etsy นะคะ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆมากเลยนะคะ เข้าไปใน Shop Manager นะคะของ Etsy เสร็จแล้วก็ไปกด Finance นะคะ
กด Payment Setting
แล้วก็ใส่อีเมลแล้วก็ Password แล้วก็ไปกดตรง Payment Method นะคะ แล้วก็เข้าไปเลื่อนดูข้างล่างเห็นไหมคะ จะมีคำว่า PayPal และไปกด Edit ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลใหม่ หรือ Account ใหม่จาก PayPal ได้เลยนะคะ ใส่ 2 ครั้งคือเป็นการ confirm 2 ครั้ง กด Save นะคะ แค่นี้เสร็จละ ง่ายๆเลยนะคะ เห็นไหม ก็พี่องุ่นทำเมื่อวันที่ 9 มกราใช่ปะวันที่ 10 ตอนเช้า พี่องุ่นก็ได้รับเงินก็คือมีลูกค้าซื้อของแล้วก็โอนเงินได้รับเงินปกติค่ะ แต่ว่า มันมี จดหมาย มันมีอีเมลมาจาก PayPal ต่อนะคะ ให้เรายืนยันธุรกิจอีกค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่องุ่นจะมาเล่าในตอนต่อไปเนาะซึ่งก็งงมากเลยคือเขาจะ ต้องการตรวจสอบว่าธุรกิจเราทำอะไรอะไรเงี้ยคือ แล้วสินค้าเราเป็นอะไร เขาให้ถ่ายรูป ให้ เอาเขาเรียกว่า เหมือนซัพพลายเออร์คือใครอะไรเงี้ย ก็มันจะมีจดหมายมานะคะ ยังไงรอชมคลิปถัดไปนะคะ